อีซูซุเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุด Gotta Xross The Line แรงทะลุเวิร์ส กลุ่มตรีเพชรจัดงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดที่ สิบสี่ Gotta Xross The Line แรงทะลุเวิร์สต้อนรับการเปิดตัวรถรุ่นล่าสุด Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์สถ่ายทอดความแรงเร้าใจผ่าน Multiverse เติมเต็มความสนุกของโลกจินตนาการ สะท้อนตัวตนของผู้ใช้รถรุ่นใหม่ ให้ออกไปโลดแล่นนอกกรอบ ผ่านระบบภาพและเสียงสมบูรณ์แบบของโลกภาพยนตร์ บนจอยักษ์ในโรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ ทุกสาขาทั่วประเทศแล้ววันนี้
ในนามของอีซูซุนะครับก็มีความยินดีอย่างมากที่ได้มีโอกาสร่วมมือกับทาง เอส เอฟ Corporation ในการจัดทำภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุดในวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอีซูซุกับทาง เอส เอฟ เองนะฮะก็มีการร่วมมือกันมายาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ในวันนี้นับเป็นเรื่องที่ สิบสี่ แล้วนะฮะภายใต้ชื่อ Gotta Cross the Line หรือว่าแรงทะลุเวิร์สซึ่งมาพร้อมกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ อีซูซุ เอ่อ X Series นะฮะที่มีการปรับลุคใหม่ทั้งภายนอกภายในสวยขึ้นเท่ขึ้นเร้าใจมากขึ้น ซึ่งจะตอกย้ำนะครับความเป็นผู้นำทาง Sport Pickup แต่งครบจบจากโรงงานนะของอีซูซุเรา ภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อมาฉายในระบบภาพและเสียงที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะฮะคือโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ผมมั่นใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะสามารถนะฮะถ่ายทอดนะครับความโดดเด่นจิตวิญญาณของความเป็น อีซูซุ X Series ให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเริ่ม on air นะฮะทางโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะขอให้ทุกท่านติดตามด้วยนะครับ